สบายดีพี่น้อง มามามาพี่น้อง กินข้าวเช้านำพ่อยุทธ
มาม่า
กับกล้วยกับทอดปลาหมึกกับตำบักถั่ว
สดมาม่าก่อน มาม่าส่วนสิได้กิน อืดแล้ว บ่มีน้ำ เป็นมาม่าแห้งไหม
ต้มมาม่าก่อนหมู่ซั้นแหล้ว
มันก็อืดนะ
ต้มมาม่าก่อนหมู่แล้วก็จั่งมาทอดปลาหมึกกับตำบักถั่วมันก็อืดซั้นแหล้วพี่น้อง เราก็กินไปเรื่อยเรื่อยก็อย่าซะนำเอานำเอาแหมล่ะเนาะ กินตำบักแตงนำแหน่ เอ่อ ตำบักถั่วนำแหน่ ตำบักถั่วก็พอกินอยู่ดอกพี่น้อง
บ่าวตุนโอ้บ่าวบ่าวตุนบ่
ผู้ใด
ส่วนกันเฮ็ดท่านั่นก็ ก็ทีมเอ็มร้อย
ท่าพวงมณีเฮ็ดนี่บ่
เออ
มันเป็นท่าของเอ็มร้อยติ
จาก แจกผู้สาวเอ็มร้อยแล้วที่นี่
แจกผู้สาวเอ็มร้อย
เออแจกขวดผู้สาวเอ็มร้อยย่างกัน
อ๋อ
สิย่างเลี้ยงเช้ากันแล้วพุ่นน่ะ
แจกผู้สาวเอ็มร้อยพ่อยุทธก็สิแล่นก่อนหมู่เท่านั้นล่ะ <laughs> ผู้สาวเอ็มร้อยแจกเอ็มร้อยก็บ่ว่า
บัว นายเบนแจกขวดเอ็มร้อย ให้ผู้สาวเสีย ใส่บักกอกมาเล่น มันเลยเป็นเหนียวอีกดีเนาะ
เออ นี่ล่ะมันแซ่บ
ส้มมะกอก คุยกับบ่ขึ้นเหนียว บ่มีผักก็แล้วนี่
มีแต่ผักโหระพา
อืม
เพิ่นเอามากินกับลาบหมูติ หมูรึไก่
หมู บ่ได้บอกรถไถมาเรียนวดนี่ให้เนาะ
ลูกเจ้าไปอาดลาแล้วติ
ไปโรงเรียน
แต่เราก็บอกเพิ่นแต่พุ่นนี่แหละ
ห้องนึงมีแดดมากเลยล่ะ เปิดแล้ว
อืม
ท้องฟ้าเปิดแล้ว
ให้ลูกหลานได้เล่นแล้วเถิด
แมน
จะยกเลิกกับยกเลิกหลายก็ เมียก็ลาไปนำยกเลิกเลยบ่ได้เงินเนาะพี่น้อง พ่อยุทธก็ขับรถฟรีเด้ มีแต่ยกเลิกหลายก็ได้
ก็แย่เลยเนาะ
อืม <laughs>
ลงใจตลาดตลาดบ่หน่อยลอยเด้อ ค่าเครื่องดื่ม
อืม
มันกินมาม่าเอ้ยกินกินไปกินมา
ทั้งค่าเครื่องดื่มทั้งกินข้าวต้มขนมนั่นแก้ง่วงไปนำทางหมดไปแล้วสามสี่ร้อยแล้ว
ฟันหิว จักยำมันแนมขึ้นเช้ามา อืม มาม่าน้ำแห้ง
เพิ่นยังสิอืดท้องบัดนี้อย่าจมเด้อ
กินใจได้ก่อน
อืม
ไม่น้อยเลยผมเรียนเดี๋ยวครับ
มีมาม่านี่จริงๆคันบ่จำเป็นข้อยสิบ่กินเดะเฒ่า มันทำให้เราอืดท้อง
แล้วเรากลับบ้าน เขาไม่อย่างเขามาถ่ายรูปไปสิ
มาถ่ายรูปจบ ว่าซั่น
เขามันหอดเย็นเลยทีครับ
ฮอดแล้วเดะ นี่ล่ะช่วงเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ ถ่ายรูปจบจักหน่อยเขาก็สิสอบติแม่นบ่ สอบแล้วก็ แยกย้ายมหกก็สิไป
มีน้าปุ่นนะ
แม่น มีนาก็ ก็จบเดะเพราะว่าเขาสอบบ่แม่นสอบช่วงนี้ช่วงสงกรานต์บ่ ช่วงสอบช่วงมีนาไปหาสงกรานต์นี่ก็จบแล้ว ผู้หนึ่งนำเอานำเอาแล้วพี่น้อง
มามาน้ำแห้งมา ว่ากินในเมื่อ จะได้มากิน ตำหมักถั่ว
มันขี้ด่ามันก็สิจบนี่แหล้วขี้ด่า
อืม
ขี้ด่ามันอยู่เด้ หลานลูกหลานพี่น้องเอ้ย สมัยซุมื้อนี้เจ้าเป็นจั่งใด จบยาก
จบงาน
จบยากบอกยากพร้อม
ครูบอกว่าไร เสียงครู
ครูบอกบ่ได้พ่อแม่ก็บอกบ่ได้คือกัน
อืม
อ้าผุนผู้สาวนักเรียน ลูกสาวพ่อใหญ่หยุด อย่าไปใกล้ผู้บ่าวเด้อล่ะเอ้ยผู้บ่าวแซวเด้
ซุมนี่ ซุมนี่ หมอใหญ่กับหมอน้อยซุมหมอน้อยตัวนี้ เห็นบ่ซุมนี่จะหมอใหญ่ซุมนั่งอยู่นี่
จัง แกมกันไป อยู่นี่ก็มสองมสาม สัมผัสอยู่หั่น จักหม้อใหญ่หม้อน้อยก็บ่เกินกันเด้ผู้ใหญ่ก็หม้อน้อยกับผู้บักใหญ่ก็มีเด้
หมอน้อยกับผู้ใหญ่
อืม
นี่พอมายืนเบิ่งมัน มาดึงเด้อพออ้อยบัดนี้เจ้า
หม้อใหญ่ผู้น้อยก็มีเด้
มันต้องใส่รถไถใหญ่เนาะ รถไถน้อย
อืม ทีนี้รถหยังเขารถรถหยังติดรถหยังเขา
โอ้เขาเรียกว่ามันรถแจ้ง แจ้แปด
ผู้ใดขับคันนั้น
ไป
เอาพี่น้องพอหยุดก็ อิ่มไปแน่แล้วเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า <laughs> หมดแล้วเกลี้ยงแล้วมาม่า เออ
มามาเหี่ยง ว่าสิสดน้ำมันร้อนไปนะ เสือกลับมาหอดน้ำ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าผัดมาม่า มันไม่มีน้ำ
ผมมัน
สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
ฝืน